สวัสดีครับ สวัสดีสุขูทุกคนนะครับ เด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม มาพอกับช่องผู้บาวหย่อยแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงผัก แปลงผักที่ผม กำลังเทศกำลังสิปลูก เดี๋ยวสิเอามักทั่ว เอาถั่วกับเอาแตงมาลง ครับผม เดี๋ยวไปมารับชมกันเลยนะครับ เด้อ เดี๋ยวมา เดี๋ยวสิให้น้องมะปรางพาไปเบิ่ง พาไปเยี่ยมชมแปลงผักครับผม สวัสดีครับน้องมะปราง
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องมะปรางมาทำอะไรครับผม
มาปลูกผัก
อ๋อมาปลูกผักนี่ครับผมไอ้นี่เพชรซุ่ม เดี๋ยวสิเอาถั่ว ถั่วฝักยาวเดี๋ยวผมก็มีแล้วนี่ มีเดี๋ยวเอานี่เดี๋ยวสิมาลองปลูกเพิ่น พอดีญาติเพิ่นให้มา ญาติเพิ่นให้มาเดี๋ยวสิมาลองปลูกเบิ่งก่อน เป็นยังไงครับผม ตอนนั้นเป็นป่า เป็นป่า แต่ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยวผมสิไอ้นี่ผมสิเฮ็ดเป็นซุ่มนี่ ซุ่มปลูก ปลูกถั่ว ซุ่มปลูกถั่ว ปลูกถั่วเฮาคือได้ เพราะมัน เป็นผลผลิตแล้วมันสิมาเก็บถั่วข้างในนี่มันสิย่อยลงมา เป็นซุ่มยาวครับผมซุ่มเนี่ยบักยาวหนึ่ง เกือบสามสิบเมตรพุ่นละครับ ความยาว เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่ง ยาวบ่ยาวก็ได้ เออช่วงนี้ ผมบ่ค่อยมีเวลาครับผม ก็ห่างเหินกันไปคลิปกับบ่ทันบ่มีเวลาถ่ายเลย ทีนี้ก็กรีดยางเนาะครับเนาะ กรีดยางก็บ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดนี่ก็ได้ พอดีมื้อนี้รับลูกสาวมานำ เพิ่นอยากมาเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วครับว่า อยากมาดูแปลงผักพ่อเพิ่นว่า เดี๋ยวน้ำเอาน้ำมาหดผักแล้ว เอาเป็นรถอะไรลูก นี่แล้วก็มะฮุงเหรอ อ๋อ มะละกอ ไทยพอกระเทินได้นี่ <laughs> กอมะฮุงว่าซ่าน
มาเอาไม้กัน
อันนี้ก็ปลูก มะฮุง ฮุงหนึ่งก็หาสิบหกสิบปุ่นละครับ
เอาไม้
ไหน ป้าก็ไปตัดมาแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วมันขึ้นแล้วมันคือสิงามดีเนาะครับเนาะ
เนาะ
พอดีเดี๋ยวเสียมาไว้ถ่ายรูป เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็สิมาถ่ายอยู่นี่
เนาะ เนาะ
เวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังผมก็สิมานั่งถ่ายทางในนี่ นั่งเป็นวิว
เนาะ มาดูที่ตักน้ำของเรา
น้ำก็ประมาณ โตมาแล้วอยู่ขอกงัวอยู่ ประมาณห้าสิบเมตรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องซื้อสายยางมาอีกจัก ห้าสิบหกสิบเมตรครับผม ซื้อต่อไป คำเขาปลูกหลายๆแล้วมัน จะเอาแต่บัวไปหดน้ำเนี่ยมันก็ตายครับเมื่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา เอาแค่นั้นเหรอโอ้เดินมาตั้งไกล อ๋อไปไป เดี๋ยวค่อยขยับขยายไป ดีกว่าอยู่ซื่อเนาะครับเนาะ คนเฮา ชีวิตก็จังซี่แหละครับ เริ่มจากศูนย์หมดต้องดิ้นรนต่อไป มันมีของอยู่ในบ้านก็ดีกว่าไปหาซื้อเพิ่น อันนี้อยากกินหยังเราก็ปลูกกิน ปลูกกินมันแซ่บกว่าไปซื้อเด้ครับ เดี๋ยวผมก็สิตัดไม้มาเฮ็ด เถียงนาอีก แต่ช่วงนี้ก็เวลามันบ่ค่อยมี เฮ็ด กรีดยางหลายคักโพดสามสวนสี่สวน บ่ได้หลับบ่ได้นอนแต่ละมื้อ ตาจนโกนจกโวกหมดแล้วผมก็ได้ ปานคนติดยาซื่อ บ่มีเวลาพักได้นอนมื้อหนึ่งก็ชั่วโมงสองชั่วโมง สามชั่วโมงเต็มที่ก็ได้ แต่ว่าก็บ่มีท้อครับผม คำเราไปท้อตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ ต่อไปมันก็ สิเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะครับเนาะ มันท้อบ่ได้เนาะชีวิตคน เราต้องพยายามความพยายามอยู่หม้องใดความสำเร็จอยู่หม้องนั้นเขาว่า นี่ก็ค่อยเฮ็ดไป จักมื้อมันก็ต้องแล้ว สักวันมันต้องเป็นของเรา คิดจั่งซั้นนะครับ เอาเราไปคิดแต่ว่าโอ้ยบ่มีเวลาบ่มีเวลา อันนั้นก็เฮ็ดบ่ได้อันนี้ก็เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยดอกครับเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดบ่ประสบความสำเร็จจักเที่ย คันเราบ่ลงมือ บ่ลงมือเฮ็ด มันก็สิบ่ประสบความสำเร็จครับ คน ว่าแต่ไอ้นี่ก็บ่พร้อมไอ้นั่นก็บ่พร้อม อยู่จั่งซั้นล่ะครับ พื้นที่มีก็เนี่ยเป็นที่ว่างมาตั้งหลายปีเปล่าประโยชน์ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยัง นี่ครับเอ่อกล้ากล้ามักพริกผมก็ต้นกล้ามักพริกนี่ กำลังงาม กำลังสวยเลยออกมาแล้วกล้าไว้มื้อนั้น พริกนี่ก็ปลูกประมาณจักพัน พันหลุมพันกอ ปลูกถั่วปลูกแตง อันนี้ครับซุ้มประตูทางเขาผม นี่ธรรมชาติเลยประตูทางเขา แล้วก็สิปลูกถั่ว ถั่วโค้งมาเนี่ย มันคือสิงามคักเนาะ ผมว่า ย่อยลงมาบัดทีนี้มันก็สิเป็น ย่อยลงมาตามโค้งนี่ ตามทฤษฎีแล้ววะแต่ว่าภาคปฏิบัติก็บ่รู้มันสิ <laughs> มันสิย่อยหรือบ่ย่อยครับผม <laughs> ทฤษฎีนี่เก่ง เออ แต่ว่าผมเฮ็ดได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค ผมก็ห่างเหินมาผมบ่ได้เฮ็ดมาโดนแล้วเนาะครับเนาะ เว้าง่ายๆเลยบ่ค่อยได้ ยังว่าผมบ่ค่อยมีเวลาบ่ค่อยมาไร่มานาคือผมเว้าให้ฟังนั่นล่ะครับผม ผมเป็นคนที่ว่าผมแต่ก่อนนี่ผมสิ บ่มัก ตอนยังน้อยนี่ผมเคยอยู่ไร่อยู่นามา ใหญ่มาผมเลย เกลียด เว้าง่ายๆเลย บ่มัก แต่ผลสุดท้ายเราก็ได้กลับมา อยู่คือเก่าอยู่ไร่อยู่นาอยู่บรรยากาศแบบบรรยากาศบ้านๆ แต่ว่ามันก็มีความสุขสุขดีครับผม มีความสุขดี ผมอยู่กับครอบครัวเนาะครับเนาะ ครอบครัวเข้าใจเราก็มีความสุข เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับลูกได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ